เอามองอะไรคะวันนี้
อ๋อ นี่รางวัล Y Star on Spotlight of the Year ครับ
เออ
ใช่
จ๋า
เป็นรางวัลแรกในชีวิตของมิ้ลเลย ดีใจมากๆครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยส่งกำลังใจเชียร์ครับ
เอออันนี้จากเรื่องอะไรนะ
Pit Babe Pit Babe The Series 2ครับ
เออเป็นไงบ้างกับรางวัลนี้มันปลุกไฟในตัวหรือว่าเราภูมิใจมากน้อยแค่ไหนที่ได้มารางวัลแรกเลย
รู้สึกภูมิใจครับเพราะมันเหมือนเป็นรางวัลแบบ เหมือนเราทำงานมาทั้งปีแล้วพอเราได้อันเนี้ยเราก็เหมือนเป็นได้กำลังใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ
กับเรื่องนี้เราทุ่มเทมันไปมากน้อยแค่ไหน
อ่า เพราะเรื่องนี้ก็100%เต็มครับ ก็อยากให้งานออกมาดี แล้วก็อยากให้ทุกๆคนสนุกไปกับ Pit Babe 2
เราคิดว่าตัวเรามีด้านไหนที่จะแบบว่าพัฒนาในด้านการแสดงด้านไหนได้อีกบ้าง
รู้สึกอยากเล่นบทที่มีความอยากเล่นบทที่มีความ อยากเล่นบทที่มีความแบบลึกลับขึ้นอย่างเงี้ยครับแบบ เป็นคนลึกลับลึกลับหน่อยอยากลองดูครับ
อยากจะบอกอะไรกับตัวเองไหมที่เกิดมารางวัลนี้หรือว่าอยากจะบอกขอบคุณแฟนๆที่ support เรายังไง
ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ ที่อยู่กับมิ้ลมา รางวัลนี้ก็เป็นของทุกคนนะครับ เราได้ด้วยกันเราได้ด้วยกันนะครับ
ผลงานปีหน้าเรามีอะไรไหม
อ๋อ ก็ถ้าเป็นผลงานปีหน้าก็สามารถ ติดตามทางแบบ Change Original ผมได้แบบทั้งโปรเจกต์เลยทั้งปีเลยครับปีหน้า
แฟนๆจะได้เจอหน้านะปีหน้า
ใช่ครับ
โอเค
ครับ